ด้วยสำนึกรักถิ่นฐานบ้านเกิด ด้วยศรัทธาการพึ่งพาตนเองอย่างยั่งยืนด้วยปรัชญาการดำรงชีวิตอย่างพอเพียง
กินหน่อย
เรื่องราวความคิดดีๆของคนรากหญ้าที่คนเรือนยอดต้องรับฟังปราดเดินดินเที่ยงครึ่งทุกวันเสาร์ทางโมเดิร์นไนน์ทีวี
กินหน่อย กินหน่อย อันสุดท้าย ยังไม่ให้ดูมรกต
ถ้าเครื่องซักผ้าของคุณเสียงดัง สั่น
อาบัก
และกินไฟ
Thank you
เปลี่ยนเป็น แอล จี Inverter Direct Drive เงียบ
มีอีกอยู่ลูกเต็มอยู่ตู้เย็นแม่ทำให้ก็ได้
ประหยัดเฉพาะแอล จี
อืมไม่ต้องแม่
กว่า ห้า ปี
ไอ้ว่าอะไรฟัง
ที่ทีม ใต้โลกของทะเลไทย เพื่อบันทึกสีสัน
ตัวอะไร
ชีวิต และพฤติกรรมของสัตว์หายากหลากชนิด
เฮ้ยอะไรเนี่ย มาน้ำมาน้ำ มีหมีปูพี่ว่าปู
ให้เป็นเรื่องราวความมหัศจรรย์
ไอ้ที่ปลาไหลปลาไหลริบบิ้น
ใต้ผืนน้ำของทะเลไทย หนึ่งในทะเลที่สวยที่สุดแห่งหนึ่งของโลก
อ้าวไม่รู้จักอะไรลิปปิ้น
รู้สิ
ดีวี
นะครับ
ดี C Series สารคดีฝีมือคนไทย ความงดงามของโลกใต้ทะเลที่คุณไม่ควรพลาด สั่งจองได้แล้ววันนี้ที่บริษัทพาโนรามาเวิลด์ไวด์จำกัด โทรศัพท์ ศูนย์ สอง เก้า สาม สี่ สี่ สอง ศูนย์ หนึ่ง สอง และ ดับเบิลยู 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 ดอท พาโนรามาเวิลด์ไวด์ ดอท คอม อารมณ์จริง
นี่แค่หมดนี้ก็ไม่พอเหรอ
อย่างนี้องค์กรอยู่ไม่ได้นะครับให้กันลุกออกไปก็ได้นะครับ
อะไรอะดูดู
ไม่พอใจก็ออกไปเลย
ในเกมกลยุทธ์สอง ทุกวันเสาร์สี่ทุ่มครึ่งทางโมเดิร์นไนน์ทีวีสนับสนุนโดย
คอนเสิร์ตรำลึก สิบห้า ปีเติ้งลี่จวิน โดยสินทรัพย์ประกันภัย
คัน
คอนเสิร์ตที่คุณต้องพาแม่มาดู
คันก็เกาตัว
ณ ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์เสาร์ที่
แม่ใครจะพาไปดู
ยี่สิบสาม พฤษภาคมนี้ วันเดียว ทุกบทเพลงจะงดงามซาบซึ้งตลอดกาล
ดูเพลงโบราณ
เซเลบริตี้เหล่านี้ล้วนมีประสบการณ์ในวงการบันเทิงมาแล้วมากมาย
แม่ต้องไปฟังเพลงโบราณเพลงบรรเลง
แต่จะเป็นยังไง ถ้าวันนี้พวกเขาต้องมาจับคู่เพื่อ
ใครจะเล่นให้ฟัง
ไม่เห็นเล่นจบเพลงสักที
train เด็กๆทั้งเจ็ด คนนี้ พบกับเรียลิตี้ที่จะทำให้คุณตะลึงตลอด
จบโย่
แปด สัปดาห์ที่เหล่าเทรนเนอร์คนดังต้องทำงานหนักเพื่อฝึกซ้อมและโชว์
เห็นได้ทีละป๊อกสองป๊อกแล้วก็เลิก
จำไป
ไปฝนจะไป
ใน The Trainer
เลิก
จะไปเรียนหมอลำมาลำให้แม่ฟัง
ปั้นฝันสนั่นเวที เก้า พฤษภาคมนี้ เมืองไทยประกันชีวิต
แอะ
มาม่า สแน็คแจ็ค น้ำดื่มตราสิงห์ อีซูซุมิวเซเว่นแพลตินัม เทสโก้โลตัส การบินไทย
ไม่เอามันเห็นกกนนั่งดี
Wow, wonderful.
ในห้วงน้ำจืดของทวีปยุโรปมีปลาที่ชื่อว่าปลาขมขื่นค่ะ เพราะว่าการผสมพันธุ์ของมันต้องอาศัยเจ้าหอยกาบเป็นผู้ช่วยในการหลอก
ปลาขมขื่น
อ่ะ
ล่อตัวเมีย
อยากได้
เมื่อใดที่เจ้าปลาตัวเมียมองไปที่หอยกาบและปล่อยท่อวางไข่ไว้ใต้หอยนั้น
อะ
เจ้าปลาเพศผู้จะรีบปล่อยน้ำเชื้อเข้าไปผสมพันธุ์
พี่สายพี่สายน้ำใส่น้ำแข็งอยู่นี่เอาให้น้องหน่อยนี่น้ำ
เดี๋ยว
ทันที
มีน้ำแข็ง
ค่อยเดี๋ยวค่อย
ไข่ที่ได้รับการผสมจะอยู่ใต้เปลือกหอยและรับออกซิเจนในการฟักไข่ หลังจากนั้นสองสัปดาห์ก็จะมีลูกปลานับร้อยๆตัวว่ายออกมาจากเปลือกหอย ถือได้ว่าเป็นแม่สื่อแห่งท้องน้ำตัวจริงเลยล่ะเนี่ย
ประกาศด้วยเหรอ
เอาน้ำแข็งมาหน่อย
โอ้
จ้องกันหน่อยเด้จ้องกันหน่อยเร็ว บอกให้จ้องกันไง
ห้ามล้วงด้วย
โอ้
เข้าใจปะ
จ้องกันดิมัวแต่กัดกันอยู่ได้อะไร
ไป
สายก็จัดการให้
เนี่ย
สวัสดีครับ
น้องสิ
บอกให้จ้องอ่ะสวัสดีครับสวัสดีครับ
คุณเอฟ ทำอะไรอยู่ครับ
โอ้ผมกำลัง
อืมทำให้
ลุ้นให้ปลามันจ้องกันอยู่สิครับเขาบอกว่าปลากัดเวลาที่มันจ้องกันเนี่ย
ปล่อย
ครับ
มันจะท้องใช่ไหมครับพี่แล้วนี่มัวแต่กัดกันอยู่ได้เนี่ยดูดิครับ
อ่าเพราะว่ามันเป็นตัวผู้ทั้งคู่ครับมันเลยจะกัดกัน
โอ้ย แม่ ลีนะ
ครับผมอันนี้เป็นปลากัดเพศผู้ครับปลากัดเพศผู้จะมี
ไม่เหยียบ
การกัดกันมากกว่าปลากัดตัวผู้ครับส่วนปลากัดตัวเมียเนี่ยอย่างที่เห็นคือตัวนี้
อ๋อ ครับ
เห็นไหมครับจะไม่มีอาการพฤติกรรมคล้ายๆตัวผู้เหมือนพวกนั้น
อ้าวแล้วยังไงอย่างนี้แสดงว่าปลากัดที่เขากัดกันเนี่ยคือเป็นตัวผู้เท่านั้นเลย
มันจะไม่สู้กัน ตัวผู้ทั้งนั้นครับผม
เอ๊ะอย่างนี้เนี่ยนะครับพี่ที่เขาบอกว่าปลากัดเนี่ยเวลาที่มันแบบจ้องกันเนี่ยมันทำให้มันท้องจริงไหมครับ
อ่าก่อนอื่นต้องทำความเข้าใจคำว่าท้องก่อนท้องของปลากับท้องของคนไม่เหมือนกันนะครับท้องของคนนี่คือเรามีลูกอยู่ในท้อง
ครับ อ่าฮะ ครับ
เอ่อลูกเป็นตัวแล้วแต่ปลากัดเนี่ยมันไม่มีลูกอยู่ในท้องเพราะว่ามันผสมพันธุ์ภายนอกมันออกมาเป็นไข่แล้วมาผสมกับน้ำเชื้อที่นอกตัวถึงจะเป็นลูกหรือออกมาเป็นตัวเป็นลูกปลาขึ้นมา
ครับ
หายมัน
การที่ปลากัดมันมองกันเนี่ยมันจะไม่มีลูกอยู่ในท้องเพราะมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วครับแต่สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นก็คือมันจะมีการกระตุ้นให้แบบมีการสร้างไข่ขึ้นเยอะๆ
ครับผม
สร้างไว้
อาจจะทำให้ปลาเนี่ยมันคุ้นเคยกันก่อนที่จะผสมพันธุ์กัน
มันไม่ใช่มีลูกอยู่ในท้องแต่มันไปกระตุ้นการสร้างไข่
ครับมันจะสร้างความคุ้นเคยกันเพราะว่าปลากัดเนี่ยพื้นฐานเป็นปลาที่ดุร้ายถ้าเกิดแบบมันตัวผู้ตัวเมียไม่เคยเจอหน้ากันมันเนี่ยตัวผู้เนี่ยกัดตัวเมียครับผมจะมีโอกาส
กัดเลยเหรอครับ
กัดตายเลยครับมีโอกาสครับต้องให้สร้างความคุ้นเคยกันก่อน
อะไรอย่างนี้ถ้าตัวอย่างนี้อย่างเงี้ยครับอย่างนี้ถ้าตัวผู้ตัวผู้เจอกันมันไม่กัดแย่เลยเหรอครับ
ตอนถ้าลงไปก็กัดกันเละเทะเลยครับ
อ่า
ครับผม
เนี่ย
ที่ว่าปลากัดมองตากันแล้วท้องนั้น
ท่านี้แล้วท่านี้วะ